เขาชนะกันหมดแล้ว แต่แมนยูกูแพ้อยู่ทีมเดียว แมนซีก็ชนะลิเวอร์พูลก็ชนะ เชลซีก็ถล่มคู่แข่ง อาร์เซนอลก็ชนะ สเปอร์ก็ถล่มเขา แต่ติดที่แมนยูกูเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูคะแนนฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่บุกไปเยือนไบรตัน ให้คะแนนโดยแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดนไบรตันกดไป 2-1 คนแรกอังเดรโอนาน่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ เอาไป 6 คะแนน แต่มึงก็ควรออกมาตัดบอลบ้างเพื่อน คนที่2ฮะ แบ็คขวามาสราอุยก็เหมือนกัน ความชั่วมีความดีไม่ปรากฏจัดไป1แอสซิสต์ให้อามัดเดียโรก็เอาไปแค่ 6 คะแนนพอฮะ แมวกูปวดมากเลยตอนนี้ แบ็คซ้ายเดียโก้ดาโรมีจังหวะเคลียร์บอลจากเส้น มีจังหวะเปิดให้อามัดเดียโรในช่วงแรกๆ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะวันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวให้ 6 คะแนนฮะ มาที่คู่เซนเตอร์กันบ้างฮะ คนแรกแฮร์รี่แม็กไกวร์วันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวให้ 5 คะแนนฮะ แล้วลูกแรกที่เราเสียประตูเนี่ย คือจังหวะที่เขาเปิดบอลเข้ามาเนี่ยแม็กไกวร์ไม่ควรปล่อยบอลตกพื้นเลย คือปล่อยบอลตกพื้นมันอันตรายเสมอ นี่แหละคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ เราควรจะเคลียร์ออกไปหรือมงสกัดออกไปยังไงก็ได้ อย่าปล่อยให้บอลตกพื้น เพราะคุณมีสภาพร่างกายที่ตัวใหญ่ คุณควรเอาตรงนั้นออกมาให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ก็คือเคลียร์บอลออกไป พยายามมงบอล พยายามเล่นบอล นี่แหละฮะแมนเชสเตอร์นิวก็ให้แค่ 5 คะแนนสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ฮะ คนต่อมาก็เป็นลิซันโดมาร์ติเนสแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวให้ 6 คะแนน ถึงจะ 6 คะแนนก็จริงนะ แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่า มันมีจังหวะผิดพลาดเหมือนกันในจังหวะที่ทีมเสียประตูลูกแรกที่แม็กไกวร์ปล่อยบอลตกพื้นอ่ะจังหวะต่อเนื่องออกมาก็เป็นมิโตมะจ่ายบอลมาเนาะและตรงนั้นน่ะถ้าคุณไปสังเกตอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าลิซันโดมาร์ติเนส อยู่ 1 คนแต่มีผู้เล่นไบรตันถึง 2 คน ซึ่งมันก็ไม่รู้จะประกบตัวไหน ก็น่าเห็นใจนะจริงๆไม่ควรปล่อยให้มีจังหวะนี้เกิดขึ้นในทีมด้วยซ้ำแดนกลางกันบ้างฮะ คนแรกคาเซมิโร่คนต่อมาคอบบี้เมนูได้เท่ากันเลย 5 คะแนน คาเซเนี่ยยืนตำแหน่งผิดหลายครั้งยืนแบบเหมือนขยับผิดอะสำหรับคาเซอะอย่างลูกที่ 2 ที่เสียประตูก็เหมือนคาเซจะพยายามขยับขึ้นไปอยู่หน้ากรอบอะแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าทางฝั่งซ้ายของโอนาน่าเนี่ยฝั่งซ้ายของเกมเราเนี่ย มีผู้เล่นไบรตันถึง 3 คนอยู่ตรงนั้นอะ ก็ไม่น่าขยับนะสำหรับ คาเซมิโร่แล้วก็คอบบี้เมนูก็ดูไม่เหมือนกับคอบบี้เมนูคนเดิม คนที่เคยเล่นศึกยูโรหรือคนที่เคยเล่นในซีซั่นที่แล้ว ก็ยังรู้สึกร่างกายเหมือนน้องยังไม่พร้อมอ่ะแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ให้แค่ 5 คะแนนฮะแนวรุกคนแรกไปที่เมสันเมาส์ก่อนเลยเมสันเมาส์มีพลังงานดีมาก คือเป็นเด็กที่มีพลังงานสุดๆ เป็นคนที่มีพลังงานเยอะมาก แต่เหมือนใช้พลังงานตรงนั้นไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่วันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวให้ 6 คะแนนฮะ แล้วก็ไปที่บูโน่เฟรนันเดสบูโน่ก็เหมือนยังไม่ค่อยใช่บูโน่คนเดิม ถูกเปลี่ยนตัวออกก็แสดงอาการไม่พอใจซึ่งเราเห็นบ่อยนะ แต่รู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่พอใจ เพราะว่ามันหันไปมองข้างสนามไง เป็นแม็กทอมที่ลงมาแทนมันเลยไม่พอใจสำหรับบูโน่ก็เอาไปแค่ 5 คะแนนพอฮะ อีกหนึ่งคนมาคัสแรดฟอร์ดเหมือนเดิมเลยแรดฟอร์ดไม่มีประโยชน์ คือ ไม่มีประโยชน์อะถึงมันจะยิงเข้าไปลูกนึงแต่ก็ล้ำหน้าแล้วเนี้ยล้ำหน้าไม่พักเลยแรดฟอร์ด2จังหวะบางที่แบบ เฮ้ยทำไมเอ็งยืนแบบนั้นวะน้องเอ็งดูลายหน่อยที่มันแรดฟอร์ดเพื่อนส่วนรูปเกมที่เหลือคือแรดฟอร์ดเล่นแบบเหมือนเดิมอะคือพยายามจะเลี้ยงพยายามจะทำอะไรที่แบบคนเดียวอะคือแนะนำไปตั้งสโมสรมาคัสแรดฟอร์ดยูไนเต็ดครับพี่น้องแล้วคนสุดท้ายคนที่ยิงประตูได้เจ้าหนูอามัดเดียโร่เนี่ยยิงได้1ประตูก็จริงแต่หลายจังหวะก็ทิ้งโอกาสไปเยอะมากอย่างลูกที่ดาโลเปิดให้เขาเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ เข้าใจว่ามันยากนะแต่มันก็ควรอย่างน้อยตรงกรอบซะหน่อยเนาะน้องเนาะแล้วก็มีน้องมันมีข่าวร้ายด้วยคือเพิ่งเสียคุณแม่ไปไม่นานก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องอามัดด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยดีนะครับผม สำรองกันบ้างคนแรกเซิร์กซี่เอาไป5กานาโชลงมายิงได้แต่ล้ำหน้าเอาไป7ก็ล้ำหน้าแบบว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเซิร์กซี่มันหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆอะเนาะก็เข้าใจได้คนต่อมาก็เป็นมาทายเดลิกเอาไป5แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่เอาไป6ทำไมมึงได้6วะกูงงว่ะแล้วตอนนี้ก็นาโปลีบอกว่าเฮ้ยมึงเสร็จกูแน่แม็กทอมกูจะเอามึงยื่นมาแล้วเหมือนแมนยูอนุมัติแล้วแต่ก็ต้องไปรอตกลงกับนักเตะด้วยว่าเฮ้ยว่าจะเอาไงกันต่อไปสำหรับแม็กโทมิเน่นะแล้วก็คนสุดท้ายแอนโทนีเอาไป4คะแนนเพราะว่าลงมาก็น้อยเกินไปแต่กูรู้มึงอยู่มึงก็ได้5เต็มที่แค่นี้ ส่วนผู้จัดการทีม เอริกเทนฮากเอาไป5คะแนนนะฮะบอกเลยว่าเทนฮากยังเป็นเทนฮากคนเดิมแม่งใจไม่ถึงแม่งไม่กล้าเล่นไม่กล้าแลกสำหรับเทนฮากอ่ะมึงมีเซิร์ซี่อยู่แล้วถ้ามึงไม่เอามันลงแต่แรกเลยมึงเอาเมาส์กับบูโน่มายืนทับกันทำไมคือเข้าใจว่ามึงเอาบูโน่ดันขึ้นสูงหน่อยเมาส์สลับกันกับบูโน่แต่ถ้ามึงเอาบูโน่เนี่ยไอ้นักเตะที่อันตรายที่สุดของทีมเนี่ยคนที่เก่งที่สุดเนี่ย มันอยู่ตำแหน่งเบอร์10ของมันน่ะที่มันเล่นได้ดีที่สุดเนี่ย มันจะอันตรายกว่าไหมแล้วมึงเอาเซิร์ซี่อ่ะไปเป็นหน้าเป้าเมสันเมาส์สำรองก็ได้คือเหมือนมึงไม่กล้าเพื่อนแล้วก็นี้มึงเปลี่ยนตัวอะไร คือมึงเปลี่ยนแม็กไกวกับมาไทเดลิกเพื่อ2เกมแล้ว คือมึงจะเอามาไทเล่นมึงก็ให้มันเล่นมึงจะแม็กไกวเล่นมึงก็ให้มันเล่นกูก็มึงเคยเจอเนี่ยมึงเปลี่ยนกองหลังออกเพื่อ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ใช่เหรอวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็มึงเปลี่ยนแม็กทอมกับบูโน่เนี่ยนะเฮ้ยถามจริง คือถามจริงกันนะไอ้โลน ถามจริงเพื่อน แต่ ลูกเกมโดยรวมทั้งหมดเลยนะวันนี้ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ แม่ง พูดได้ไม่เต็มปากแต่มันจะบอกว่ารับได้อะเข้าใจได้ว่าแพ้เพราะอะไร มีเหตุผลหนึ่งคุณแพ้เพราะคุณจบไม่ได้คุณทำจังหวะสุดท้ายไม่ได้คุณแต่มีไอเดียแล้วทีมแม่งเริ่มมีไอเดียในการเข้าทำเหลือจังหวะสุดท้ายแล้วก็เหลือไอ้ความแบบช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยมึงเลิกเสียประตูได้แล้วมึงกลับไปแก้ไขเทนฮากก็ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกันบอกเขารู้ดีเขาจะกลับไปแก้ไขโอเคมึงไปแก้ไขเพื่อนไปแก้ไขให้ดีเลยสำหรับเอริกเทนฮากในช่วงเสียเวลาช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย ไปแก้ไขซะ แล้วก็เรื่องรูปแบบการทำของทีม เฮ้ย ผมมองว่าอย่างน้อยเห็นแววนะ พอเห็นอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นจากซีซั่นที่แล้ว พอไปต่อได้ แต่ต้องดีขึ้นกว่านี้ มึงจำไว้ไอ้เหี้ยกูอายเขา กูโดนล้อแน่นอน พรุ่งนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลชนะ ซิตี้ชนะ อาร์เซนอลชนะ เชลซีชนะ สเปอร์ชนะ มึงเตรียมโดนอยู่ทีมเดียวทั้งอาทิตย์ ไอสัตว์บอกเลย แล้วก็ก่อนจะจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมออกรถสวิฟวันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณฮะ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี และฟรีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง 7 ปี พร้อมข้อเสนอพิเศษผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหา 2567 นะครับ สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็ก่อนจากไปอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาด่าแมนยูกันใหม่แล้วครั้งหน้าแดงเดือดด้วยเย็ดแม่ กลัว แดงเดือดไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม่งแพ้ก่อน ตรงนี้ไม่รู้จะเสียความมั่นใจหรือเปล่าลิเวอร์พูลชนะ 2 นัดติดด้วย และเล่นถึงจะแบบกึกกักในครึ่งแรกครึ่งหลังเอาตลอดลิเวอร์พูล โอ้ยกูไร้เหี่ยใจจริง